อย่างละครหนังที่แบบไม่ได้เล่น
มีกระแสว่า
ค่ะ ก็ออกมันเป็นการตัดสินใจของกิฟเองที่กิฟจะไม่เล่นค่ะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเพอใบเตยไม่เล่นแล้วกิฟเลยไม่เล่นไม่เกี่ยวกันกิฟกิฟไม่เล่นเอง
ก็มีเหมือนก่อนหน้านี้ว่าเมื่อก่อนมันมีงานโชว์ตัวแน่นพอมีกระแสแอนตี้ใบเตยงานก็น้อยลงก็เลยกระทบว่าเออเหมือนกิฟจะน้อยลงหรือเปล่า
อ๋อ กิฟกิฟกิฟคิดว่ากิฟคิดว่างานเนี่ยมันมันน้อยลงด้วย เหตุการณ์บ้านเมืองด้วยนะคะช่วงเนี้ยคืองาน cancel เยอะเพราะว่าเออก็มันจะมีเคอร์ฟิวมีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็งานก็จะ cancel เยอะงานก็เหมือนกับไม่ค่อยกล้าจัดกันอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะอืมงานงานเดี่ยวก็ can
แสดงว่างานงานงานน้อยจริงแต่ว่าไม่เกี่ยวกับกระแสแอนตี้
กิฟคิดว่ามันน้อยลงจริงกิฟว่าทุกคนน้อยลงถ้าไปถามใครก็ได้กิฟว่าทุกคนน้อยลงแต่ว่าเกี่ยวกับกระแสแอนตี้นี่ยังไม่เคยเห็นว่างานไหนมา cancel เพราะว่าแอนตี้แต่ก็จะมีแบบเลื่อนออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือสถานการณ์ยังไม่ได้ยังไม่อยากจัดอะไรอย่างเงี้ยจะมีอย่าง
อ่ะหลาย
พี่คิดว่ามันมี
เงี้ยประมาณ
คนก็
ส่วนกระทบกับพี่ด้วยไหมคะ
เรื่องไม่คิดว่าไม่กระทบนะคะคิดว่าปกติก็คือไม่ได้ว่ามีใครจะมาด่ามาว่าอะไร
หลายคนก็จับโยงเรากับเปิ้ลไอรินว่าเออมันมีปัญหากันเองด้วยหรือเปล่าอะไรอืมอืม
กิฟกับเขาเหรอไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักเลย
อืมพอแบบว่าเราไม่ได้เล่นหนังเรื่องนั้นอะไรเงี้ยคนก็โยงกันไปอะไรเงี้ย
อ๋อ กิฟรู้สึกว่ากิฟไม่เล่นเองอ่ะดีดีแล้วกิฟรู้สึกดีแล้วที่กิฟไม่เล่นเพราะกิฟเป็นคนตัดสินใจเองที่กิฟไม่เล่น
อืม อืมอืม
แบบไม่ได้ว่าเพราะว่ามีมีเปิ้ลไอรินหรือว่าเพราะเพราะว่าใบเตยจะไม่เล่นหรือว่าเพราะว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วเลยแล้วกิฟเลยไม่เล่นเออกิฟไม่เล่นเพราะว่ามันหลายๆอย่างกิฟมองว่าไม่ใช่
และเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นนะคะ เรามีคุยกับใบเตยก่อนไหมคะ มีมีปรึกษากันไหมว่าแบบจะไม่เล่นทั้งคู่หรือไงคะ
อ๋อมันไม่ใช่ค่ะคือคือด้วยด้วยด้วยความที่ว่าวันที่เราไป fitting เนี่ยกิฟยังไม่ได้เห็นบทเต็มๆตอนที่ติดต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นแค่ทรีทเมนต์
อืม อืม
เอ่อเป็นเรื่องย่อค่ะก็คือก็คือแล้วก็เหมือนกับพอไปถึงก็จะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแล้วก็
อืม
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ยยังไงดีอ่ะมันอาจจะไม่
แต่เราสบายใจที่จะไม่เล่นมากกว่าเนาะ
เออสบายใจที่จะไม่เล่นมากกว่าค่ะก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้ววันวันแรกก็ไม่สบายใจแล้วแล้วก็ด้วยวิธีด้วยอะไรกิฟว่ามันไม่ใช่เอ่อด้วยวิธีอะไรมันไม่ใช่แล้วกิฟก็เลยมองว่าเออยังไงแล้วกิฟก็เอาบทกลับมาดูก็เลยตัดสินใจเลยว่าเออไม่เล่น
อืม
ไม่เล่น
เออ
อืม
เองหรือว่ามีคนบอกให้ไม่เล่น
ไม่เล่นเองเลยคือกิฟเป็นคนโทรหาผู้ใหญ่เลยว่าโอเค เดี๋ยวขออ่านบทก่อนนะแล้วก็ด้วยมันเหมือนมีปัญหาแน่เลยวันนี้อะไรเงี้ยก็ก็อาจจะไม่ดีกว่าไหมแล้วดูบทแล้วก็ไม่ดีกว่า
ที่ไม่เล่นนี่เพราะว่าไม่ถูก
หลายคนบอกว่าที่เรา
เพราะตัวบทหรือว่าเป็นเพราะปัญหาอย่างอื่น
ด้วย
ก็แสดง
เพราะเพราะเพราะปัญหาเพราะปัญหาด้วยเพราะว่าคือด้วยด้วยการที่แบบว่าการทำงานวันแรกอ่ะก็มีอะไรแบบเนี้ยซึ่งกิ๊บมองว่ามันไม่ไม่ไม่ถูกต้องแปลกๆ
อ่ะหลายคนบอกว่าหนังเรื่องนี้โปรโมทในผิดเกินไปอะไรเงี้ยเราอืมเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่เล่นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่ากับการโปรโมทของ
อันนี้กิฟซี่ว่าจริงไหม
จริง <laughs> จริงก็ก็คือจริงกิ๊บว่าก็จริงก็คือ
เขาอะไรเงี้ย
เอ่อวิธีวิธีวิธีแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ไหมคะ
กระแสเกินไป อืม
คือกิ๊บกิ๊บว่ามัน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 แบบมัน มันทำลายอะค่ะมัน
ทำให้เสียทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมมันมันมันอาจจะไม่ใช่แล้วคือกิฟโดยส่วนตัวคือกิฟนะคือเคยเล่นหนังมาเคยทำอะไรมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ <laughs> เอาจริงๆคือตกใจแล้วก็คือรู้สึกว่าโอเคมันแปลกๆแล้วก็ด้วยด้วยดูบทแล้วด้วยมันก็ไม่ใช่เหมือนกับไม่ใช่สไตล์เราอะค่ะก็เลยมองว่าเอ
อืม อืม
ไม่เล่นดีกว่า
ไม่เล่นดีกว่าคือเดี๋ยวไม่รู้ในอนาคตจะ ยังไงอะไรเงี้ยจะเจอกับอะไรอีกแล้วก็แล้วก็ด้วยตัวบทเองคิดว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ ว
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าอย่างนี้มีทาบทามมาอีกอะค่ะจะรับไหมคะ
ใช่ใช่จะรับอีกไหม
อ๋อ วิธีไหนล่ะ <laughs> เขาจะมา
ก็ไม่ใช่วิธีนี้
คือก็นอยอ่ะคือเออมันก็แปลกๆอ่ะ